ครับ สวัสดีครับ ผมภาคย์ จริยานุกูลพันธ์นะครับหน่วยงานตรวจสอบภายในทำการรายงาน Weekly Report นะครับ ครั้งที่ สี่สิบสี่ นะครับ ระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด ตุตุลาคมนะครับ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงวันที่ สี่ พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ส่วนแรกนะครับเป็นส่วนของตัว Audit กับ WeCare นะครับ เป็นครั้งที่ สี่สิบสี่ นะครับ การตรวจนับสินค้านะครับประจำสัปดาห์ไม่มีไม่มีการตรวจนับสินค้านะครับ จะเป็นจะเพียงการ repack นะครับนำสินค้าที่ได้รับคืนจากลาวนะครับ มาตรวจสอบอดูสินค้าที่ดีนะครับ แล้วก็ทำการ packing ใหม่นะครับ แจ้งพี่ไก่ไปแล้วว่าน่าจะได้อยู่ประมาณสักสองร้อยกล่องนะครับ วันนี้น้องเต้ยนะครับ น้องเมย์แล้วก็พี่กิตนะครับ ได้ช่วยกันในการจัดการเรื่องนี้นะครับหน้าขณะนี้ขณะรายงานเนี่ยพี่เต้ยไปซื้อฟอยล์นะครับ ก็น่าจะใช้เวลาสัก สองถึงสาม วันน่าจะเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ได้แจ้งพี่ไก่ไปแล้วนะครับ ต่อมานะครับ เป็นในเรื่องของการตรวจสอบตารางการใช้รถยนต์ตัวนี้น้องเมย์กลับมาประจำการก็ แต่ว่าคนลงตารางนะครับ ยังเป็นพี่ตีเหมือนเดิมนะครับ น้องเมย์ก็เอามาให้เซ็นเรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับเป็นการประชุมร่วมกันสำหรับค่าใช้จ่ายประจำเดือนตุลาคมนะครับโดยประชุมไปเมื่อวานนะครับมีน้องนุ่นน้องแจ่มแล้วก็ผมนะครับ ประชุม วันนี้น้องนุ่นน่าจะทำการอัดคลิปนะครับ บันทึกคลิปในส่วนของค่าใช้จ่ายนะครับ เรียบร้อยนะครับ น่าส่งให้กับพี่ก๊อฟได้ภายในวันนี้นะครับค่าใช้จ่ายไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ ที่จะที่จะมีค่าใช้จ่ายที่แพงขึ้นมาในสำหรับเดือนนี้มีสองส่วนนะครับ คือการบำรุงตัวค่าห้อง สามเจ็ดศูนย์สาม นะครับ ที่ทำการย้ายและหรือแล้วก็ไม่ได้ทำการไม่ไม่เช่าแล้วนะครับ ก็มีทั้งค่าซ่อมแซมให้ปรับปรุงนะครับ ต่อมานะครับในส่วนอีกส่วนหนึ่งก็เป็นค่าทำบัญชีนะครับ ใน list ก็คือมีปี ห้าเจ็ดห้าแปด ตรงนี้ก็เยอะอยู่เหมือนกันเกือบแสนหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้ได้สอบถามไปแล้วคือมีการล่าช้า ซึ่งตรงนี้มีค่าปรับแล้วซึ่งทางบริษัทบัญชีได้จ่ายค่าปรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาเก็บในส่วนค่าดำเนินการกับเรานะครับ นี่ก็ในส่วนของ Audit นะครับ ส่วนของ WeCare นะครับ ส่วนของ WeCare ก็มีหน้าที่อยู่สองส่วนนะครับ คือในส่วนของการบริหารหนี้สินและสินทรัพย์นะครับ การบริหารหนี้สินนะครับ ณ ปัจจุบันมีลูกหนี้อยู่สองรายคือคุณราตรีและคุณสามภพนะครับ คุณราตรีนะครับยังค้างกับเรารวมทั้งสิ้นเกือบเกือบ สามพัน บาทนะครับ ก็ชำระเข้ามาโดยแจ้งเราว่าจะชำระในวันที่เจ็ดนะครับพฤศจิกาคือวันจันทร์นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนอาจารย์สามภพนะครับชำระเข้ามาแล้วนะครับ เมื่อวันที่สามนะครับเอ่อวันที่สามสิบเอ็ดนะครับชำระเข้ามาแล้วก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับชำระเข้ามาก็เป็นเงิน เอ่อนี่ฮะสามสิบเอ็ดนะครับเป็นเงิน หกพัน บาทนะครับจบไปนะครับผมคุณสามภพไม่น่าจะถึงการรับทรัพย์ไม่มีนะครับ นี่คือในส่วนในส่วนของตัว Audit และ WeCare นะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูในส่วนของ Audit casino กันบ้างนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับในสัปดาห์นี้เรามาดูสรุปนะครับยอดผู้สมัครใหม่ ฝากถอนประจำสัปดาห์กันก่อนนะครับ ในสัปดาห์นี้เราเริ่มต้นสัปดาห์ที่วันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนะครับสามสิบเอ็ดตุลาคมนะครับ มียอดสมัครใหม่ทั้งสิ้นยี่สิบเจ็ดท่านนะครับเป็นเงิน สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าบาทนะครับยอดฝากนะครับอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่น นะครับรวม income อยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น นะครับถอน หกหมื่น นะครับแล้วก็ วันนี้วันวันวันนี้เราขาดทุน ห้าหมื่น บาทนี้ผมขอสรุปรวมภาพรวมในเดือน ในเดือนตุลาคมนะครับมีผู้สมัครใหม่ทั้งสิ้นเก้าร้อยแปดท่านนะครับเป็นเงิน หนึ่งล้านสามหมื่นสองพัน บาทนะครับเติมเงินทั้งสิ้น สิบสามล้านเจ็ดแสนนะครับรวม income ที่ สิบสี่ล้านเจ็ดแสนนะครับ ถอนทั้งสิ้นสิบ ล้านนะครับรวมแล้ว สิบล้านสามแสนนะครับรวมแล้วสัปดาห์นี้ ในเดือน ตุลาคมเรามีกำไรขั้นต้นนะครับก่อนหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดอยู่ที่ นะครับอยู่ที่ สี่ล้านสามแสนเก้าหมื่นแปดพัน กว่าบาทนะครับถือว่าเพิ่มขึ้นกว่าจากเดือน กันยายนแล้วก็เป็นไปตามเป้านะครับเป้าของเราอยู่ที่สี่ล้านสองนะครับตัวนี้ก็อยู่ที่สี่ล้านสามเก้านะครับเกือบล้านสี่ล้านสี่นะครับก็ถือว่าโอเค ทีนี้เรามาดูในส่วนที่เริ่มต้นในเดือนพฤศจิกายนกันบ้างนะครับเริ่มต้นในเดือนพฤศจิกายนวันที่หนึ่งมีผู้สมัครทั้งสิ้นสิบแปดนะครับเป็นเงิน หมื่นห้าพัน นะครับฝากนะครับ เจ็ดแสน เลยนะครับเป็น income อยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นหกพัน นะครับถอน สามแสนเก้าหมื่น นะครับวันนี้เรามีกำไรอยู่ สามแสนสองหมื่น เยอะมากนะครับ ต่อมานะครับวันที่สองนะครับเราสมัครยี่สิบท่านนะครับเป็นเงิน หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน โอ้โหเยอะสุดๆนะครับ เยอะจริงๆแล้วก็ฝากทั้งสิ้น แปดหมื่น เอ้ย แปด หกหมื่นหนึ่งพัน เอ้ยฝาก หกแสนหนึ่งหมื่น นะครับรวมแล้วมี income อยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่น ก็เยอะอีกเช่นกันนะครับทำเกือบทำ new high แล้วนะครับถอน สามแสนเจ็ดหมื่น นะครับเรามีกำไรอยู่ สี่แสน นะครับวันที่เมื่อวานวันที่สามนะครับสมัครทั้งสิ้น สมัครใหม่สิบเก้ารายนะครับเป็นเงิน หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับแล้วก็ฝากอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่น นะครับรวม income ห้าแสนสามหมื่น นะครับเริ่มลดลงแล้วครับแล้วก็ถอนอยู่ที่ สามแสนสองหมื่น กำไรอยู่ สองแสน นะครับรวมแล้วถึงวันนี้ตลอดสามวันของเดือนที่เกินกำไรไป เก้าแสนสามหมื่น นะครับผมว่าวันนี้น่าเดือนนี้น่าจะมีอะไรดีๆให้เราได้ได้รับชมนะครับ นี่คือในส่วนของตัว ยอดสมัครใหม่ฝากถอนประจำสัปดาห์ต่อไปเรามาดูภาพรวมซึ่งผมพูดไปแล้วนะครับภาพรวมเดือนนี้ดีนะครับเดือนเดือนนี้เดือนเดือนเดือนพฤศจิกายนเนี่ยดีละฮะน่าจะน่าจะ work นะครับน่าจะ work ละ สองนะครับเรามาดูการฝากถอนนะครับของบัญชีอธิบดาเนื่องจากมีระบบใหม่นะครับก็ทำให้เราทำงานง่ายขึ้นพี่ปอทำงานง่ายขึ้นแต่ก็มีข่าวร้ายคือพี่ปอจะลาออกเราก็ต้องปรับ กลยุทธ์เราใหม่นะครับต่อไปเรามาดูก่อนเลยครับ ใน การฝากเงินตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดนะครับ ถึงวันที่สี่นะครับวันนี้นะครับฝากเข้ามาพี่ปอนำฝากเข้ามาที่สามล้านสามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันนะครับ เติมเงินทั้งสิ้นหนึ่งล้านเก้านะครับ ปันผลห้าแสนเจ็ดนะครับแล้วก็เคลียร์ลูกค้าเคลียร์กระดานนะครับ เคลียร์ลูกค้าเคลียร์กระดานอยู่ที่สองล้านหนึ่งแสนสามหมื่นสามพันแล้วก็อื่นๆเนี่ยรวมเงินเดือนด้วยนะครับเป็นเงินเจ็ดแสนสามหมื่นสี่นะครับเป็นเงินเดือนอยู่ประมาณห้าแสนเจ็ดนะครับ นี่คือภาพรวมนะครับรวมถึงค่าใช้จ่ายนะครับในที่เกิดขึ้นนะครับในรอบสัปดาห์นี้ของ casino นะครับก็แล้วก็ casino มีความผิดพลาดนะครับในเรื่องการจ่ายเงินนะครับเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาในส่วนของการไม่ตรวจสอบให้ถูกต้องนะครับไม่ว่าจะเป็นผมเองหรือน้องจูนเองนะครับในส่วนของบัญชีที่เข้าไปนะครับซึ่งตัวส่วนตัวผมผมได้แจ้งไปแล้วว่า จะมีการแก้ไขอย่างไรและความผิดพลาดเกิดขึ้นยังไงผมคิดว่าถ้าหากเราดำเนินการตาม ตามที่เราคุยแจ้งกันในไลน์นะครับว่าจะมีการแก้ไขตามผมว่า บทเรียนครั้งนี้น่าจะทำให้ความผิดพลาดน่าจะไม่เกิดขึ้นอีกน่าจะมีความระวังนะครับ ตรงนี้น้องจูนกำลังจะทำการลบบัญชีที่ไม่ได้ใช้ออกจากระบบของ K-Mobile นะครับไอ้ของของ K-Cyber นะครับน่าจะทำให้ไม่มีบัญชีอื่นเข้ามาปะปนนะครับ ก็นี่คือภาพรวมและก็ปัญหาที่เกิดขึ้นรวมทั้งทางทางการแก้ไขนะครับขอจบรายงาน Weekly Report ครั้งที่สิบของ casino เพียงนี้ครับขอบคุณมากครับ ครับครับป้าไงครับพี่